ค่ะครัวเองค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาทำปูผัดวุ้นเส้นกันนะคะ ด้วยความที่เอ่ออ๋อยเห็นเราก็อยากทาน ลักษณะก็จะคล้ายๆกับปูผัดผงกะหรี่บวกปูอบวุ้นเส้นประมาณนี้ค่ะ รสชาติแล้วก็กลิ่นนะคะ เพราะว่าในเมนูนี้เราจะใส่ผงกะหรี่ลงไปด้วยนะคะ ก่อนอื่นเริ่มแรกเรามาผสมน้ำซอสสำหรับปรุงรสกันก่อนนะคะ ผงกะหรี่ค่ะเอาใช้ทั้งหมดหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำปลาค่ะสองช้อนโต๊ะ น้ำพริกเผาค่ะสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บนะคะสามช้อนชา แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำมันหอยนะคะสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำนะคะเศษสามส่วนสี่ถ้วยค่ะ ได้อย่างนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนค่ะ เริ่มผัดกันเลยนะคะออยใส่น้ำมันลงไปแล้วค่ะสองช้อนโต๊ะคุณผู้ชมเปิดไฟปานกลางเลยนะคะค่อนไปทางแรงนิดนึงค่ะ เมื่อกี้ใส่กระเทียมกลีบใหญ่นะคะซอยห้ากลีบแล้วก็ขิงนะคะอ๋อยซอยประมาณสิบแว่นค่ะ ถ้าคุณชอบชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะคะอันนี้มันไม่ซีเรียสอะไร ว้าวตอนนี้ได้กลิ่นกระเทียมกับกลิ่นขิงแล้วค่ะ พอกลิ่นกระเทียมกับกลิ่นขิงออกมาอย่างนี้อาจจะใส่หอมหัวใหญ่ไปนะคะครึ่งหัวค่ะซอยเลย แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะคะวุ้นเส้นนี่คุณผู้ชมแช่น้ำให้นิ่มแล้วก็มาตัดความยาวของเขาออกนะคะ ให้ได้สักประมาณเส้นประมาณนี้ค่ะ เราจะใช้ทั้งหมดเนี่ยก็คือสองร้อยสี่สิบกรัมนะคะ ใส่น้ำปรุงรสที่เราผสมไว้เมื่อกี้ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะรอให้วุ้นเส้นเนี่ยอ่อนตัวลงแล้วก็น้ำเนี่ยแห้งไปนะคะ ตอนนี้น้ำแห้งแล้วก็วุ้นเส้นอ๋อยนุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่ไข่ลงไปค่ะ ใส่น้ำมันจิ๊ดนึง ใส่ปูลงไปค่ะ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ พร้อมกับ ต้นหอมแล้วก็ผักชีซอยนะคะ เป็นท่อนประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ผักชีนี่อ๋อยซอยเป็นท่อนประมาณครึ่งนิ้วค่ะ เบาๆนะคะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวปูเราแตก เรียบร้อยค่ะ ปูผัดวุ้นเส้นของเรา ว้าว ปูก้อนใหญ่ๆเลย พอหลังจากที่เราทำปูผัดวุ้นเส้นเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่อ๋อยเสริมเพิ่มเข้ามา อ๋อยจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดจากพริกดองคราวที่แล้วที่เราทำไป ถ้าคุณผู้ชมติดตามอ๋อยตลอดเนี่ย อ๋อยจะมี episode หนึ่งที่เอาพริกขี้หนูเยอะๆ แล้วก็กระเทียมเยอะๆเนี่ยมา ถนอมอาหารพริกขี้หนูนะคะ เพราะว่าจะช่วยเรื่องการยืดอายุการใช้งานของพริกขี้หนูเนี่ยได้ยาวนานขึ้นนะคะ ก็ที่อ๋อยเรียกว่าพริกพริกขี้หนูดองอะไรนั่นนะคะ ก็ เสร็จทีนี้อ๋อยจะเอาพริกขี้หนูตรงนี้มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ สี่ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาค่ะ สามช้อนโต๊ะ น้ำตาลเนี่ยวันนี้อ๋อยจะใช้สองอย่างนะคะ เอาใช้น้ำตาลปี๊บสองช้อนชา แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวอ๋อยคนตรงนี้เนี่ยให้เขาละลายก่อนนะคะ ตัวพริกขี้หนูดองเนี่ยมันจะสะดวกตรงที่ว่าถ้าคุณผู้ชมทำตรงนั้นเสร็จแล้วเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยพริกขี้หนูของเราไม่เสียนะคะ แล้วเราไม่ต้องไปเสียเวลาในการที่จะต้องเพิ่มกระเทียมหรืออะไรละ เพราะว่าในนั้นเนี่ยเราใส่กระเทียมไปแล้วเรียบร้อยนะคะ มันก็จะง่าย อ่าเรียบร้อยแล้ว เราจะใส่พริกขี้หนูที่เราดองลงไปเนี่ยนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่เลย เอาแต่เนื้อนะคะคุณผู้ชมน้ำไม่ต้องเอานะ เพราะว่าเวลาเราดองเนี่ยมันจะมีน้ำเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง อันนี้เราไม่เอาน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นผักชีนะคะ เอาใช้หนึ่งต้น คุณผู้ชมซอยให้ละเอียดเลยนะคะ สีมันไม่สวยไม่เหมือนกับพริกขี้หนูสดนะคะ แต่รสชาติเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลย เสร็จแล้วค่ะปูผัดวุ้นเส้นอ๋อยนะคะ ทานคู่กับน้ำจิ้มพริกดองซีฟู้ดนะคะที่อ๋อยทำเมื่อกี้ค่ะ อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทานก่อนนะคะน้ำลายไหลแล้วเหมือนกัน
สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆต้องที่ครัวอ๋อยเองนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ